ช่างศูนย์ล้อ ISUZUDmax ครับ เห็นไหมมุม caster ซ้ายขวาไม่ได้มันเลย กินยางข้างขวาตัวนี้ ข้างซ้ายมันมีปัญหาข้างซ้ายสี่ องศาข้างขวาสามเลย มุม camber น่าจะเพี้ยนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ล้อหลัง แอม เนี่ยมาดูนี่ โอ้ยกินยางอย่างงี้มียางร้อยเส้นก็หมด อย่างเงี้ยมียางกี่เส้นก็หมดครับ เนี่ยเดินขาทางเลยรถอ่ะ ติดลบตั้งสิบห้านะ
บอก
อย่างนี้เลย
อ๋อ
มันถึงกินยางไง
มันถึงกิน
ครับรถนี้ออกซ้ายหน่อยช่างก็เลยอัดขวาไว้
บอก
เดี๋ยวถอดไอ้เสริมแผ่นชิมตัวเอาแผ่นชิมออกข้างหนึ่งข้างขวาเนี่ย มันช่างเขาเลยไม่ทำ
นี่กินกินหนักเลยนะเนี่ย
นี่มันเบี้ยวนี่เห็นไหมเนี่ย
บอก
ครับเมื่อกี้มองเลยมองแล้วไม่กินเมื่อกี้มองไอ้ระดับน้ำมันไม่เป๊ะ เนี่ยมันฟ้องอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวผมตั้งให้ แต่ถ้าด้านอื่นเขาตั้งแป๊บเดียวไงเขาตั้งให้ตัวนี้ตัวนี้เขาไม่ตั้งให้
มันก็เลยกินเหมือนเดิม
มันเลยไม่จบ
อืม
แล้วได้เงินเร็วด้วย สี่เก้าสามห้ากินยางครับ ไปดูใน YouTube ผมลงไว้เต็มเลย กินหมดไปครึ่งเส้น เดี๋ยวเขาเดี๋ยวผมสลับให้อันนี้ก็ได้ถ้ามันสลับก็สลับเพราะมันมันหมดสภาพ ร้องละ ซ่อมตั้งหมื่นกว่าแม่งยังร้องอยู่ โอ้ตายเลย ไหนเนาะ มองรูไม่เจอ อืมหายละหายร้องละ ผ่านหมด เรียกลุงป๋องมาหน่อยดิ เดี๋ยวสลับล้อหน้าเส้นหนึ่งก็ได้ไม่ยากหรอกยาง กินยางครับฝั่งนู้นกินหมดเกลี้ยงเลยเป็นมุม caster ไม่ได้ เอ้ยมุม toe in toe out มุม toe in toe out ไม่ได้ครับ อิสุไฮเดอร์ดีแม็ก ครับ ดูล้อ เจ้าของรถเอไม่ไหวเจ้าของรถไม่ไม่เชื่อใจช่างดูเดินมาคุมงานตลอดเลย เออไหนดูรองเท้าหน่อย โอ้ย แกไม่จบ